โอเคหวัดดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาอธิบายเสื้อสายหนังทั้งหมดเหมือนกับที่อธิบายไปคลิปที่แล้วแต่เป็นสายผ้าเนาะซึ่งอ่ะผมพูดเหมือนเดิมเลยเผื่อคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วคือของที่มี artifact เนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้อันนี้คือของที่มี artifact ซึ่งของที่ไม่มีเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับจะสังเกตว่าอย่างอันนี้เป็นหมวกหนังมันก็ใช้แค่หนังในการ craft ใช่ไหมแต่พอเป็นหนังผสมกับ artifact เนี่ยมันก็จะได้หมวกที่ดีหน่อยแต่ว่าราคาจะแพงขึ้นเห็นไหม market value สองหมื่นเก้าพัน ส่วนอันที่ไม่มีเนี่ยแค่เจ็ดร้อยที่ tier เดียวกันต่างกันตรงไหนคืออันที่ไม่มี artifact เนี่ย skill passive เห็นไหมครับข้างล่างมันจะมีน้อย คือ tier สี่อ่ะ มันมีแค่สองอันเองเราต้องใส่ถึง tier หก มันถึงจะมีครบนะครับผมหรือว่าห้าอ่ะแค่ห้าก็มีครบแล้วถ้าเป็นหมวกหนังซึ่งแต่ถ้าเราไปเลือกอันที่มี artifact อ่ะเราใส่แค่สี่เห็นไหม passive ข้างล่างมันมาครบเลยสามอันก็ประมาณนี้ครับเป็นข้อแตกต่างส่วน skill หนึ่งเนี่ย ของทุกชิ้นเนี่ยผมจะไม่อธิบายนะเพราะว่าผมเคยอธิบายในคลิปสายผ้าไปแล้วซึ่ง skill หนึ่งของทั้งเสื้อเกราะแล้วก็รองเท้าเนี่ยทุกอันน่ะเหมือนกันหมดเลย skill active skill แรกเหมือนกันหมดเลยก็เลยจะไม่อธิบายนะครับผมจะเริ่มอธิบายตั้งแต่ passive นะครับผมที่มันแตกต่างแล้วก็ตั้งแต่ skill สองของเสื้อสายหนังเนาะมาเริ่ม passive นะครับ passive แรกเป็น เพิ่ม damage หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มเกราะ ศูนย์จุดเก้า นะครับซึ่งทุกหมวกอ่ะก็จะเป็นเหมือนกันหมด เสื้อก็ด้วยเสื้อก็เป็นเสื้อก็เป็นเพิ่ม damage เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้ามันเป็นเสื้อเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะกว่าเห็นไหมอันต่อไปนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเสื้อจะเพิ่ม สิบสอง นะแล้วก็เป็นลด cooldown ห้าจุดสองหกสี่ cooldown rate ซึ่ง cooldown rate ก็มันก็คือลด cooldown แหละคิดง่ายๆเพียงแต่มันต่างกับลด cooldown ตรงที่ว่ามันเป็นระบบแบบนับไวขึ้นแทนถ้าเป็นลด cooldown คือมันลดไปเลยแต่ไอเกมเนี่ยเวลา skill มันนับให้ดูไม่ว่าจะเป็น cooldown rate หรือเป็นลด cooldown ปกติเนี่ยมันก็นับที่สามสิบวิแล้วเป็นนับเร็วขึ้นเหมือนเดิมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแยกมาเพื่ออะไรถ้าสุดท้ายมันจะโชว์ให้เราดูแบบเดิมอ่ะเออถ้าเป็นเสื้อก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคหมดละ สำหรับ passive ไปกันอย่างรวดเร็วมาเริ่มกันที่ skill สองของหมวกสายหนังก่อนเลยซึ่งไอคอนอ่ะมันเป็นไอคอนเดียวกับของหมวกสายผ้าเลยแต่ skill มันไม่เหมือนกันนะคือเกมเนี้ยผู้พัฒนาเขาน่าจะขี้เกียจหรือไม่ก็อะไรสักอย่างอ่ะใช้ไอคอนเดียวกันเห็นไหมไอคอนเป็นรูปคำรามเหมือนกันเลยแต่ความสามารถไม่เหมือนครับ ของหมวกสายผ้าเนี่ยจะเป็นการคำรามแล้วทำ damage สี่สิบสาม จากนั้นจะ slow ฝ่ายตรงข้ามนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ตีช้าลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ slow ความเร็วในการวิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตีช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะผมจะให้ เอ ไอ ตีผมนะครับจะเห็นว่าอันนี้คือความเร็วปกติตอนยังไม่โดนหมวกเรานะเห็นไหมก็จะประมาณนี้ส่วนท่าเดินอ่ะ เอ ไอ จะเดินนะครับ ความเร็วในการเดินก็จะประมาณนี้ทีนี้เนี่ยผมจะคำรามใส่แล้วมาดูความเร็วในการเดินนะครับผม อ่ะสังเกตว่าเขาเดินช้าลงแล้วก็เนี่ยตีช้าลงง้างนานขึ้นนิดนึงมันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะมากนะครับผม อ่ะแค่นี้ครับจบไปละสำหรับ skill สองของหมวกสายหนังซึ่งถ้าเป็น skill สองเนี่ยมีทุกหมวกนะครับขอแค่เป็นสายหนัง skill สองจะเป็นแบบนี้หมดเลยเสื้อก็เหมือนกันถ้าเป็น skill สองมีทุกเสื้อขอแค่เป็นสายหนัง รองเท้าก็เช่นกันนะครับผมประมาณนี้เหมือนเดิมไปผมจะเริ่มเข้าเสื้อต่อเลยนะต่อไปเป็น skill สองของเสื้อสายหนังนะครับก็คือมันจะเพิ่มมันจำจำ skill พายุน้ำแข็งที่เคยอธิบายไปในสายผ้าได้ไหมก็คือเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยนจากสะท้อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แทนแล้วเอา slow ออก ก็คือสะท้อนของหมวกสายสายผ้าเนี่ยมันจะสะท้อนเบากว่าแต่ว่าจะ slow ส่วนอันเนี้ยคือสะท้อนแรงกว่าแต่ไม่ slow แค่นั้นเองครับแค่นี้เลยอ่ะผมจะกดนะครับ อ่ะ เอ ไอ ตี เห็นไหมจะถูกว่าเขาถูกสะท้อนครับทีละห้าจาก damage เขานะครับนี่เขาก็เจ็บเจ็บทีละห้าอย่างนี้ครับ อ่าประมาณนี้ก็คือสะท้อนไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วผมก็ถึกขึ้นแค่นี้ครับผมหมดละต่อมานะครับเป็น skill ที่สองของรองเท้าสายหนังเขาบอกว่าจะเพิ่มความเร็วในการวิ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ cooldown rate สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวินะครับซึ่ง cooldown rate เนี่ยผมบอกว่ามันคือนับเร็วขึ้นมาดูกันนะครับผมผมจะใช้ skill อ่ะอันนี้คือนับปกตินะลองจ้องเลขดีๆนะผมจะซูมให้มันใหญ่แล้วกันจะได้เห็นชัดๆเลขมันนับประมาณนี้นะความเร็วก็คือนับหนึ่งวิปกติแต่ถ้าหากว่าผมกดรองเท้าเนี่ยมันจะนับเร็วขึ้นนะครับผมอ่ะลองดูนะครับผมจะกดรองเท้าแล้วนะ เห็นไหมว่าเลขมันเคลื่อนไปไวขึ้นนะครับนะพูดง่ายๆก็คือ cooldown rate สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงสามวิเนี่ยมันจะทำให้เลขนับ cooldown ไวขึ้นมันก็คล้ายๆลด cooldown แหละแต่มันแค่มันแค่เป็นแบบนับไวขึ้นที่แบบไม่ได้ลดไปเลยแค่นั้นนะครับอ่ะ skill หลักของหมวกทีนานะครับหรือว่าหมวกอวารอนเนี่ยมันจะสร้างวงเวทขนาดห้าเมตรขึ้นมาเป็นเวลา สองจุดห้า วิซึ่งมันจะทำ damage ยี่สิบเอ็ด ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิแต่ว่า damage อะมันน้อยมันไม่สำคัญมันสำคัญที่ข้างล่างข้างล่างเนี่ยมันบอกว่ามันจะตัด healing receive กับ healing cast ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคิดง่ายๆนะครับ healing receive เนี่ยคือผู้รับส่วน healing cast เนี่ยคือผู้ให้พูดง่ายๆคือคนที่โดนหมวกเนี่ยแล้วเป็นผู้รับอ่ะจะรับ heal น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่โดนหมวกเนี่ยแล้วเป็นผู้ให้อ่ะก็จะให้ได้น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะเดี๋ยวจะมาดูสามกรณีนะครับก็คือมาผมให้สี่กรณีเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ เอ ไอ อีกตัวหนึ่ง heal เอ ไอ อีกตัวหนึ่งว่าขึ้นเท่าไหร่ heal ไป สองร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งถ้าโดนตัด heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสี่เดี๋ยวเรามาดูกรณีที่หนึ่งคือผู้รับเนี่ยโดนตัด อ่ะว่าลดลงครึ่งหนึ่งไหม อ่ะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสี่ก็คือลดลงครึ่งหนึ่งจริงอันนี้คือกรณีผู้รับโดนตัดอย่างเดียวกรณีที่สองนะครับคือผู้ให้โดนตัดนะแล้วเดี๋ยวจะให้ผู้ให้เนี่ยฮิวผู้รับอ่ะว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไหมอันนี้คือผู้ให้โดนตัดเห็นไหมว่าไม่ว่าผู้ให้หรือผู้รับจะโดนตัดอ่ะสุดท้ายไปฮิวใครอ่ะก็คือฮิวโดนตัด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับเพราะว่ามันลดทั้งมันไม่ได้ลดแค่ผู้ให้หรือผู้รับแต่มันลดทั้งคู่เลยมันจะมีอยู่กรณีหนึ่งที่ผู้ให้กับผู้รับอ่ะเป็นคนคนเดียวกันก็คือพระถ้าสมมุติพระเนี่ยฮิวตัวเองก็แปลว่าพระเนี่ยเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นทั้งผู้รับก็แปลว่ามันจะโดนตัดทั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลย รวมๆแล้วเนี่ยมันจะเหมือนตัด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่มันไม่ได้ตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้คิดแบบทั้งผู้ให้และผู้รับอะเอา ห้าสิบ ห้าสิบ มาบวกกันเป็นหนึ่งร้อยสมมุติผู้ให้ให้มาพันหนึ่งโดนตัดไปแล้วส่วนผู้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือห้าร้อยส่วนผู้รับเนี่ยรับมาพันหนึ่งก็คือโดนตัดไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสองร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับมันก็เลยจะเหมือนตัด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกรณีนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นกับ healer ที่โดนหมวกนี้และ heal ตัวเองมาดูนะครับก็คือมันจะลดจากสองร้อยหกสิบสองเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสี่แล้วก็จากหนึ่งร้อยสามสิบสี่เนี่ยจะเหลืออีกครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสามสิบสี่อ่ะลองดูครับนี่ เห็นไหมว่ามันเหลือแค่หกสิบเจ็ดซึ่งหกสิบเจ็ดอ่ะมันคือครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ผู้ให้กับผู้รับเป็นคนเดียวกันก็จะเหมือนโดนตัดไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยกรณีที่สี่อ่ะคือโดนทั้งคู่ก็คือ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 สองคนอ่ะโดนหมดเลยผมผมจะให้สองคนเนี้ยโดนหมดเลยไปฮิวตัวผู้รับอ่ะก็จะโดนตัด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ่ะลองดู ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับถ้าโดนทั้งคู่คือโดนตัด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าโดนแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือตัดแค่ห้าสิบตามนี้ครับหมวกทีนาจบละต่อไปเป็น skill หลักของเสื้อทีนานะครับมีความสามารถอยู่ทั้งหมดสามแบบก็คือใช้กับผู้ใช้ที่เป็นเวทกับผู้ใช้ที่เป็นกายภาพแล้วก็มอนนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากผู้ใช้ที่เป็นเวทก่อนเลยถ้าเราใช้ใส่ผู้ใช้เนี่ยที่เป็น damage magic weapon เนี่ยก็คืออาวุธอาวุธเวทอะแหละประมาณนั้นเราจะได้ค่ากัน damage เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็และ damage เวทแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูแบบตอนไม่กดก่อนเรามาดู damage ที่ผมทำได้กับ damage ที่ผมโดนนะครับอ่ะ skill หนึ่งมาหนึ่งที ผมโดนแปดสิบห้านะครับผมแล้วก็ติดเผาเจ็ดติดเผาเจ็ดอย่าไปคิดมันเป็น damage over time ช่างมันอ่ะผมโดนลูกแรกแปดสิบห้าแล้วดูผมทำ damage ใส่เขานะ อ่ะสามร้อยสี่สิบสองนะครับมาดูว่า damage ulti ผมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไหมแล้วผมจะถึกขึ้นไหมนะครับใช้กับผู้ใช้เวทนะโอเคผมจะกดก่อนนะครับ นี่ เห็นไหมครับว่าเหลือแค่ห้าสิบหกจากแปดสิบแล้วก็ผมยิงแรงขึ้นจากสามร้อยเนี่ยเป็นสี่ร้อยนะครับผมแค่นี้ครับผมเอาง่ายๆว่าใช้ใส่ผู้ใช้แบบไหนเราจะถึกขึ้นกับผู้ใช้แบบนั้นแล้วเราก็จะได้ damage จากผู้ใช้แบบนั้นเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมแค่นั้นเองต่อไปเป็นแบบที่สองนะครับก็คือถ้าผู้ใช้เป็นอาวุธกายภาพเนี่ยก็เหมือนเดิมแค่สลับกับเวทเปลี่ยนจากได้ได้การ damage เวทเนี่ยเป็นการ damage กายภาพแทนแล้วเราก็ damage กายภาพแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผมอ่ะมาดูว่าตอนผมโดนฟาดตอนไม่มีเกราะนะครับกับตอนมีเกราะอ่ะ เอ ไอ ฟาดมา สองร้อยยี่สิบสองนะครับแล้วก็ผมทำ damage ใส่เขา สองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับทีนี้ต่อไปเนี่ยจะมาลองกดดูว่ามันถึกขึ้นและแรงขึ้นจริงไหม อ่ะพอทีนี้ผมจะกดก่อนนะครับ ก็ตามนี้ครับตามเลขที่เห็นเลยอ่ะลดลงกับเพิ่มขึ้นนะครับผมความสามารถอย่างที่สามของเสื้อทีนาเนี่ยก็คือเมื่อใช้กับมอนครับจะได้ damage กันมอนมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีมอนแรงขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือถ้าเราใช้ใส่มอนเนี่ยเราจะโดน damage จากมอนเบาลงแล้วก็ตีมอนแรงขึ้นมาดูผมตีธรรมดาเนี่ย เห็นไหมเหลือเป็นเก้าสิบเจ็ดแต่พอผมใช้ใส่มันเนี่ย มันจะกลายเป็นร้อยเก้าเห็นไหมครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็นรองเท้าทีนานะครับผมก็คือ มันจะทำการกดแล้วเนี่ย wind walk หนึ่งวิแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่งวิครับผมแล้วถ้าเราตีเนี่ยหรือทำ damage ครั้งถัดไปเนี่ยถัดจากนั้นเนี่ยเราจะได้โบนัส damage magic นะครับผมเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามอ่ะมาดูแบบยังไม่ได้กดรองเท้านะครับ สองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผมโอเคทีนี้ผมจะกดรองเท้านะครับ เห็นไหมมัน wind walk แล้ววิ่งเร็วขึ้นนิดนึงแล้วก็ damage นะครับ เห็นไหมว่าเมื่อกี้มันมี damage เวทแถมมานะครับแปดสิบหกที่ขึ้นเมื่อกี้ก็คือเนี่ยแหละของรองเท้าทีนานะครับก็คือมันไม่มันไม่จำเป็นว่าเราต้องใช้อาวุธเวทนะเราใช้อาวุธอะไรก็ได้หรือใช้ skill อะไรก็ได้นะครับมันมันมันจะเพิ่มโบนัสแถมมาให้เลยนะครับผมไอ้เก้าสิบสองตรงนี้เนี่ยอ่าประมาณนั้นนะครับเราตีปกติก็ได้นะครับ เห็นไหมว่ามีโบนัสแถมมาแปดสิบหกเหมือนกันเลยนะครับตีผมเจ็ดสิบสองแล้วก็แถมมาอีกแปดสิบหกนะครับมันจะขึ้นเป็นสองเลขแบบนี้นะครับผม ก็หมดละเซตทีนานะครับต่อไปนะครับจะเป็นเซต Mercenary นะครับก็มี Mercenary Hood Mercenary Jacket แล้วก็ Mercenary Shoe นะครับผมมาเริ่มกันที่ Mercenary Hood เลย Mercenary Hood เนี่ยคือมันจะวางวงเวทที่แบบเอาไว้ลบ buff ของเรานะครับก็คือเมื่อเราโดน buff slow buff stun หรือ buff อะไรก็ตามที่มันมีผลไม่ดีต่อตัวเราเนี่ยเราจะสามารถกดหมุนเนี่ยล้างได้นะครับซึ่งไม่ได้ล้างได้แค่เราล้างให้เพื่อนก็ได้นะครับซึ่งถ้าใครที่อยู่ในวงเนี่ยจะโดนล้างหมดเลยนะครับผมรวมถึงว่าถ้าถูก stun เนี่ยมันกดได้ด้วยลอง stun มาก่อนเพราะว่าจะทำให้เห็นว่า stun มันอ่ะมันมันก็กดได้แล้วก็จะทำ เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมถูก stun เนี่ยมันก็กดได้อ่ะต่อไปนะครับมาดู root ว่ามันลบยังไงนะครับมา root มา เอ ไอ ปึ๊บเห็นไหมผมหลุดจาก root ทันทีเลยผมกดหมวกนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อโดน stun ก็กดได้นั่นแปลว่าไม่ว่าจะโดน stun อ่ะหรือโดน slow หรือโดนอะไรก็ตามอ่ะยังไงเราก็ล้างได้นะครับอ่ะมาดู buff อีก buff หนึ่งครับที่ล้างได้ buff ใบเอาเป็นได้เอาเป็นว่า buff ส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยมันล้างได้ครับถ้าเป็น buff ที่ไม่ดีที่เราโดนนะอ่ะผมจะให้เขาใบผมนะครับมา นี่ผมถูกใบแล้วนะแต่หมวกผมยังกดได้นะเห็นไหมแล้วผมกดปุ๊บผมหายใบเลย ประมาณนี้นะครับก็คือตอนแรกผมพูดไม่ได้แล้วผมพูดได้เลยนะหายใบ โอเคนะครับต่อไปเป็นเสื้อ Mercenary นะครับหาความสามารถของเสื้อก็คือมันจะได้รับ buff Bloodlust นะครับก็คือกระหายเลือดซึ่ง buff เนี่ยมันจะทำให้เราทำ damage นะครับแล้วดูดเลือดแต่ว่ามันไม่ได้ดูดเลือดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จาก damage นะมันดูดเลือดแบบคิดเป็นหน่วยครับก็คือมันตายตัวเลยไม่ว่าเราจะทำ damage น้อยหรือว่าเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะดูดเลือดสี่สิบหกนะครับต่อครั้งที่เราทำอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองกดเสื้อให้ดูนะครับว่า damage เท่าไหร่เนี่ยมันก็ดูดเลือดเท่าเดิมอยู่ดีมานี่ เนี่ยผมตีธรรมดาดูดห้าหก อันนี้ก็ห้าหก นี่ก็ห้าหกคือแต่คือสาม skill เนี่ย damage ไม่เท่ากันนะแต่ดูดห้าหกนะเพราะว่ามันไม่ได้นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนในเกมอื่นแบบเกม MOBA อื่นแต่ว่ามันนับเป็นฮิตนะครับผมตามนี้นะครับก็คือเรายิ่งทำฮิตเยอะเนี่ยเราก็ยิ่งดูดเลือดได้เยอะนะครับไม่ใช่ว่ายิ่งทำ damage ได้เยอะยิ่งดูดเลือดได้เยอะนะมันไม่ได้นับแค่ damage ที่เราปล่อยเป็น hit นะครับแต่ว่า damage over time เนี่ยที่ติดเป็นฮิตเนี่ยมันก็นับเช่นกัน damage over time คือ damage แบบพิษเงี้ยที่แบบลดเลือดเขาเรื่อยๆหรือไฟเผาเงี้ยก็นับเช่นกันมาดูกันนะครับผม อ่ะผมมียิงไฟนะ อ่ะผมยิงไปแล้วนะ แต่ว่าเห็นไหมเลือดผมยังขึ้น ห้าสิบหก อันนี้มันคือ damage ที่ติดเป็นฮิตนะครับ จากตัวเขาที่เขาโดนไฟเผา อ่ะอย่างนี้คือเราก็ได้เหมือนกัน พูดง่ายๆคือพวกสายพิษเนี่ยสแปมเอาไว้เนี่ยเราก็ได้เลือดเรื่อยๆเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ทำ damage ต่อเนื่องนะ ทีเนี้ยเสื้อกดแล้วอ่ะมันอยู่แค่แปดวิครับ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ บางคนอาจจะคิดว่าอ่ะถ้า damage เป็นฮิตอย่างเงี้ยมันยิ่งดูดได้เยอะก็แปลว่าเราเล่นสายที่ฮิตเยอะๆเนี่ยมันก็ได้เปรียบ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอยู่คือมันเขียนตรงนี้ครับว่ามันสามารถติดได้แค่ สิบห้า ครั้งเท่านั้น พูดง่ายๆคือเสื้ออยู่ แปด วิ แต่ถ้าเราทำครบ สิบห้า ฮิตแล้วอะดูดเลือด buff ดูดเลือดเราจะหายไปเลย สรุปง่ายๆคือทุกสายดูดเลือดได้เท่ากัน ถ้าเราทำครบ สิบห้า ฮิตใน แปด วิ ไม่ว่าสายไหนก็ดูดเลือดได้เท่ากันหมดนะครับผม อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้แบบว่าทำฮิตเร็วๆให้แบบว่าเสื้อมันหายก่อนถึง แปด วิครับ นึกออกไหมครับ ก็คือ ทำให้มันหมดเองก่อนเวลาเสื้อหมดอ่ะ ก็คือทำให้ครบครบ สิบห้า ฮิตก่อนเวลาเสื้อหมด อ่ะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ เอ ไอ อยู่นิ่งๆ เพื่อที่เราจะได้ปล่อย skill ไฟลงหัวนะครับ ดู buff ดีๆนะครับ เห็นไหมว่าเมื่อกี้ยังไม่ทันถึง แปด วิเลยนะครับผม buff ผมหายไปก่อน แปด วิแล้ว เพราะว่ามันครบ สิบห้า ฮิตแล้วนั่นเองครับ buff ก็เลยหายไป อ่านี่นะครับคือเสื้อ Mercenary โอเค ต่อไปคือรองเท้า Mercenary นะครับ ก็คือมันจะอยู่นิ่งๆ แล้ว wind walk นะครับผม ซึ่งเวลาที่เรา wind walk อยู่เนี่ยหนึ่งวิเราจะได้ stack วิ่งเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เก็บได้สูงสุด ห้า stack ซึ่งระยะเวลาไล่เนี่ยที่เรายืนชาร์จเนี่ยจะอยู่ เก้า วินะครับ แต่จริงๆแค่ ห้า วิเนี่ยมันก็เต็มแล้วนะครับ ถ้า ห้า stack เพราะว่ามันวิละ stack เนาะ ก็จะเป็นงี้ครับ อ่ะ เราเดินไม่ได้นะ เห็นไหมแล้ว stack มันจะขึ้น ซึ่งถ้าเรากดเดินออกมาเนี่ย stack เราเท่าไหร่เราก็จะได้ความเร็วเท่านั้นนะครับผม ถ้า ห้า stack ก็คือ ยี่สิบคูณห้า ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับ หรือว่าถ้าเราเก็บแค่ stack เดียวก็ได้แค่ ยี่สิบ พูดง่ายๆคือเราออกตอนไหนก็ได้แล้วแต่ใจเรานะครับ แต่ระหว่างที่เรายืนชาร์จ stack อยู่เนี่ย เราต้องยืนนิ่งอยู่กับที่นะ แต่ว่าเราจะ wind walk นะครับ ตอนที่เราชาร์จก็คือจะไม่มีใครมองเห็นเรานะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นเซต Stalker นะครับ ก็จะมี Stalker Hood Stalker Jacket แล้วก็ Stalker Shoe นะครับไปมาดูที่ Stalker Hood ก่อนเลย หมวก Stalker เนี่ยคือเมื่อเรากดแล้วเนี่ยมันจะสร้างวงแดงๆออกมาเป็นระยะ หก เมตรนะครับ ซึ่งเวลาที่เรากดเนี่ยเราจะได้ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็มันสามารถปลด wind walk ได้ด้วย ก็คือไอ้วงแดงๆเนี่ยถ้าเรากดโดนตัวที่ wind walk อยู่เนี่ย wind walk เขาจะหลุดด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งคือถ้าเรากดใส่ศัตรูเนี่ยหรือ unit ที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะโดนเจาะเกราะด้วย เก้าสิบเอ็ด นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูทั้งสามแบบเลย ตอนแรกคือยังไม่ได้กดนะครับ มาดู damage กัน นี่สามหกสี่นะครับ สามร้อยหกสิบสี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดู damage ตอนกดนะครับ นี่กดแล้วมีวงนี้ อ่ะ เห็นไหมกลายเป็น สี่ร้อยยี่สิบสอง ก็คือแรงขึ้นนะครับผม อ่ะ ทีนี้มาดูความสามารถเปิด wind walk นะครับ อ่ะ เอ ไอ wind walk อ่าเห็นไหม wind walk เขาหลุดมาเลยอย่างนี้นะครับผมต่อไปนะครับความสามารถสุดท้ายคือเกราะลดลง เก้าสิบเอ็ด เมื่อใช้ใส่ศัตรูที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เอ ไอ เราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วมาดูว่าเกราะลดลง เก้าสิบเอ็ด จริงไหมก็คือ ตอนแรกเนี่ยเรากดแล้วเราได้ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราทำ damage ไป สี่ร้อย กว่าๆนะครับซึ่งถ้าเกราะลดลงเนี่ยแปลว่าเราจะทำแรงขึ้นกว่านี้อีกนะ นี่เกราะเขาลดละ เห็นไหมว่ากลายเป็นหกร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับจากสี่ร้อยเพิ่มเป็นหกร้อยสี่สิบเอ็ดเลยเพราะว่าเกราะเขาลดด้วยแล้วเราได้ damage ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแรงมากๆเลยนะตามนี้เลยต่อไปนะครับผมเป็นเสื้อ Stalker นะครับง่ายๆเลยง่ายมากๆคือปล่อยสายฟ้าออกรอบตัวเป็นระยะเวลา เจ็ดจุดห้า วิสายฟ้ามีระยะ หก เมตรแล้วก็ทำ damage ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิที่โดนที่ศัตรูโดนไฟฟ้านะครับ damage ห้าสิบเจ็ดต่อฮิตแค่นี้เองเนี่ยกด แค่นี้เองเนี่ยหมดละก็คือปล่อยไฟฟ้าเป็นเวลาเจ็ดวิแล้วก็ทำ damage ศัตรูที่โดนไฟฟ้านะครับ นี่คือเสื้อ Stalker ต่อไปเป็นรองเท้า Stalker นะครับก็คือจะ teleport ไปที่ที่หนึ่งก็คือเหมือนรองเท้าสายผ้า Cleric นั่นแหละ teleport เหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยพิเศษตรงที่ว่า teleport แล้วเนี่ยได้ damage ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสี่วิแล้วก็ได้ Healing Cast เพิ่มด้วยนะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Healing Cast ก็คือเราเป็นผู้ให้นะครับผมก็ตามนั้นมาดู damage ตอนยังไม่ blink นะครับผม อ่าสามร้อยหกสิบสี่นะครับอ่ารอบนี้ผมจะใช้รองเท้านะครับ blink เนี่ย blink ในวงนี้นะครับ blink ได้ระยะประมาณนี้ แล้วยิง ulti อ่ากลายเป็น สี่ร้อยเจ็ด นะครับผมก็ประมาณนี้สรุปก็คือ blink แล้ว heal คนอื่นแรงขึ้นแล้วก็ทำ damage ใส่คนอื่นได้แรงขึ้นแหละแค่นั้นครับผมเซตต่อไปนะครับเป็นเซต Hellion นะครับก็จะมี Hellion Hood Hellion Jacket แล้วก็ Hellion Shoe นะครับมามาเริ่มที่ Hellion Hood กันเลยครับก็ง่ายมากๆเลยนะก็คือมันจะกางควันสีม่วงออกมาเป็นระยะห้าเมตรนะครับผมแล้วก็ควันเนี่ยจะอยู่ได้ห้าวิซึ่งคนที่อยู่ในควันเนี่ยจะโดนใบนะครับไม่ว่าจะเพื่อนเราหรือศัตรูก็ตามนะครับผมจะโดนใบหมดเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าเป็นตัวผู้ใช้เนี่ยจะ wind walk ด้วยก็คือศัตรูมองไม่เห็นเรานะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยจะแค่โดนใบเฉยๆถ้าเป็นศัตรูก็โดนใบนะอ่าอันนี้เป็นเพื่อนนะครับเป็นไหมเป็น เอ ไอ ที่อยู่ในตี้นะครับดูนะครับ อ่าก็จะโดนใบแบบนี้นะครับแต่ว่า เอ ไอ จะไม่ wind walk นะครับอ่าอันนี้มาดูแบบเป็นศัตรูนะครับผมว่าอ่ะให้ เอ ไอ อยู่นิ่งๆนะครับผม อ่านี่เห็นไหมเป็นศัตรูก็โดนใบนะครับผมแล้วเราก็ตีได้ด้วยนี่อย่างนี้ เห็นไหม ต่อไปนะครับคือเสื้อ Hellion Jacket นะครับง่ายๆเวลากดแล้วเนี่ยจะปล่อยออร่าดูดเลือดออกมารอบตัวเรานะครับผมเป็นเวลาเจ็ดวินะครับและคนที่โดนออร่าเนี่ยเราจะได้เลือดจากคนคนนั้นนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เสื้อทำ damage ได้นะครับผมอ่ะมาดูกัน เห็นไหมว่าผมได้เลือดขึ้นทียี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดเพราะผมทำ damage เขายี่สิบเจ็ดนะครับผมเนี่ยทำ damage เท่ากับดูดเลือดเลย อ่ะแต่พอเปิดแต่พอมันกลับมาเลือดผมยิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งขึ้นน้อยลงนะครับเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันบอกว่าถ้าหากว่าเลือดผมเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะดูด สี่สิบสี่ นะครับก็คือทำ damage สี่สิบสี่ แต่ถ้า หกสิบ คือ ห้าสิบห้า พูดง่ายๆคือเลือดยิ่งน้อยเนี่ยยิ่งดูดเยอะนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เลือดผมเนี่ยต่ำแบบขั้นสุดแล้วมาดูว่ามันดูดแรงขึ้นไหม นี่เห็นไหมดูดเป็นทีละสิบสี่สิบสี่เลยเห็นไหมครับ อ่าก็คืออันนี้คือดูดแรงขั้นสุดแล้ว อ่าแล้วก็ขึ้นมาเป็นสามสิบแปดเพราะว่าพอเลือดผมเยอะขึ้นอ่ะมันก็จะยิ่งดูดเบาลงนะครับผมตามนั้นก็คือเลือดยิ่งน้อยยิ่งดูดแรงเลือดยิ่งเยอะยิ่งดูดเบาแค่นี้นะครับเสื้อนี้ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราใช้ใส่ศัตรูหลายตัวเนี่ยสมมติมีศัตรูมากกว่าหนึ่งตัวนะมันก็ดูดทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ได้ดูดแค่ตัวเดียวนะครับผมอ่าพูดง่ายๆคือถ้าเราโดนลุมแล้วเรากดเสื้อเนี้ยเนี่ยคือขึ้นเยอะมากๆครับเพราะมันนับพิษศัตรูหลายตัวเนาะต่อไปนะครับเป็นรองเท้าเฮลิออนนะครับก็เป็นรองเท้ามาร์คหัวที่ทุกคนคุ้นกันดีถ้าคนเล่นคอลัมนะครับความสามารถนะครับคือจะกดแล้ว wind walk สองวิแล้วเราจะ dash ไปหาคนที่เรา mark ใส่นะครับผมและหลังจากที่เรา dash เสร็จเนี่ยจะเพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับมาลองดูแบบยังไม่เพิ่มก่อนนะครับ อ่ะสามเจ็ดเก้านะครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้านะอ่ะมาดูแบบกดนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมปึ๊บเห็นไหมผม wind walk อยู่นะตอนเนี้ยแล้วพอสุดสองวิปุ๊บผม warp เข้าไปตรงนี้ผม damage แรงขึ้นสามสิบห้าแล้วนะครับปึ้มกลายเป็นห้าร้อยนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับรองเท้าเฮลิออนหมดละต่อไปจะเป็นเซต Royal ของสายหนังนะครับก็จะเป็น Royal Hood Royal Jacket แล้วก็ Royal Shoe นะครับอ่ะซึ่งไอคอนมันเป็นไอคอนเดียวกันนะเห็นไหม Royal Jacket skill ไอคอนเนี่ยเป็นรูปกล้ามเหมือนกันเลยอย่างงนะครับคนละ skill นะครับเกมนี้มันแค่ขี้เกียจครับเลยทำไอคอนน้อยหน่อยแค่นั้นแหละหมวกนะครับผมจะอธิบายง่ายๆเลยคือเมื่อกดแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ทีละ stack นะครับผมซึ่งได้สูงสุดหก stack แล้วก็ stack ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ตีเนี่ยเรากดแล้วปล่อยไปเฉยๆเนี่ย stack มันจะหายไปเลยไม่คาอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวงงมาดูก่อนครับผมกดปุ๊บ มาดูนะเห็นไหม stack ผมเริ่มขึ้นสอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกแต่ถ้าผมยังไม่ทำ damage เนี่ยพอหกปุ๊บมันหายไปเลยเห็นไหมคือมันหายไปแบบดื้อๆเลย อ่ะแต่ถ้าผมทำ damage เนี่ย stack มันจะคาอยู่ให้ผมห้าวินะครับผมเดี๋ยวมาดู damage แบบตอนยังไม่มี stack นะครับ damage อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับมาดูตอนมี stack นะครับว่าตีแล้วเนี่ยมันคาอยู่ห้าวิจริงไหมแบบมันไม่หายไปเลยนะครับผมนี่กดได้เห็นไหมสอง สาม สี่ ห้า หกทีนี้ผมต้องทำ damage ครับปึ๊บเห็นไหมมันคาอยู่มันไม่หายไปเลยอ่า หลอดมันก็จะโหลดจนสุดเลยนะครับไม่หายไปดื้อๆนะครับผมพูดง่ายๆคือกดแล้วเนี่ยเราต้องการ damage เท่าไหร่เนี่ยเราก็ดู stack เอาแล้วพอเราต้องการ damage ที่แบบสิ้นสุดของมันแล้วอ่ะคือคือเราพอเท่านี้เราก็ต้องไปหาอะไรทำ damage นะครับเพื่อให้ stack มันคาอยู่นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหมวก Royal ต่อไปจะเป็นเสื้อ Royal นะครับผมอ่าเมื่อกดแล้วนะครับจะสร้างวงวงหนึ่งออกมานะครับผมระยะห้าเมตรเป็นเวลาเจ็ดวินาทีซึ่งไอ้วงเนี้ยใครที่อยู่ในวงนะครับรวมถึงตัวเราเองด้วยนะจะได้ cooldown rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตีเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ามาดูตอนยังไม่กดนะครับ ตีนะครับผมแล้วก็ cooldown rate นะครับผมก็คือ อ่า skill เนี่ยไวขึ้นนะครับผมหลบออกจากไฟหน่อยเดี๋ยวตายก่อน ปึ๊บ อ่ะ ดูนะครับผม ผมกดเสื้อแล้ว เห็นไหมว่า skill ผมนับเร็วขึ้นครับ สังเกต skill ทุก skill เลยนะครับผม อ่า ผมจะกดนะครับผม นี่เห็นไหมอันนี้คือตีไวขึ้นนะ เนี่ยสังเกตว่ามันตีไวขึ้น แล้ว skill ก็นับไวขึ้นด้วยเห็นไหม skill ulti เนี่ยโหลดเสร็จละ ประมาณนี้นะครับ แต่ซึ่งอีกความสามารถหนึ่งเนี่ยคือมันให้เพื่อนได้ด้วยนะ เพราะว่ามันออกรอบวงคนที่อยู่ในวงเนี่ยคือได้ลด cooldown แล้วก็ได้ตีเร็วขึ้นด้วยเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนให้ผมดูนะครับว่าเป็นยังไง โอเค ต่อไปจะเป็นแบบเพื่อนกดให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้มันอ่า cooldown นะครับผมปึ๊บประมาณนี้ อ่ะกดมา เอ ไอ อ่าเห็นไหมว่าเนี่ยผมอยู่ในวงเนี้ยก็คือเพื่อนเพื่อนได้เห็นไหมก็คือเราเราเรามีเพื่อนที่ใช้เชือกนี้ใส่ให้เราเราก็ได้ cooldown เราก็ได้ cooldown เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ตีเร็วเหมือนกันตามนี้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นรองเท้าโรโยนะครับผม Royal Shoe นะรองเท้าโรโยของสายหนังนะครับก็คือเวลากดแล้วเนี่ยมันจะกระโดดนะครับแล้วก็เวลาที่กระโดดเนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับอมตะแบบกันทุกอย่างเลยกัน debuff กัน crowd control แล้วก็กัน damage ด้วยนะครับผมตอนกระโดดก็เป็นอย่างนี้ครับ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมพูดง่ายๆคือระหว่างกระโดดเนี่ยตอนที่เราอยู่กลางอากาศเนี่ยจะเป็นอมตะนะครับอ่ะทีนี้ผมจะให้ลองนะครับ เอ ไอ ยิงผมด้วย ulti ของ Crossbow Zoom นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกระโดดเป็นอมตะเพื่อหลบ ulti เขาให้ดูนะครับผมว่าเป็นอมตะจริงไหม ปุ๊บเห็นไหมว่ามันเข้าเป็นศูนย์เลยนะครับ damage เนี่ยผมไม่โดน damage เลยอ่าใช้ประมาณนี้ครับสามารถใช้กดหลบ skill ได้หรือว่ากดออกมาจากไฟได้นะเวลาเราเล่น pvp นะครับต่อไปนะครับเป็นเซต Assassin นะครับผมก็จะมี Assassin Hood Assassin Jacket แล้วก็ Assassin Shoe นะครับผมมาดูที่ Assassin Hood ก่อนเลย Assassin Hood เนี่ยคือเรากดแล้วเราจะได้ cooldown rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเวลา สองจุดเจ็ดห้า วิซึ่งมันเยอะมากนะแต่ว่าข้อเสียคือเรากดแล้วเนี่ยเราจะยืนนิ่งนะครับผมไม่สามารถทำอะไรได้ซึ่งถ้าเราเดินเนี่ยมันก็จะหลุดนะครับจากเอฟเฟกต์นี้นะแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เห็นไหม cooldown สิบห้า วิดูผมกดนะเนี่ยผมยืนนิ่งแต่ว่าดูดู ulti นับ เนี่ยเสร็จแล้วใช้ได้อีกรอบนึงเห็นไหม ulti นับเสร็จเร็วขึ้นมากนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับเป็น Assassin Jacket นะครับในส่วนของเสื้อนะก็คือกดแล้วเนี่ยจะ wind walk แปดวินะครับผมแล้วก็ เราจะอยู่ได้แค่ในรัศมี สิบสี่ เมตรนะครับจากที่เรา wind walk ซึ่งถ้าเราเดินเกินเนี่ย wind walk จะหลุดนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เรา wind walk เนี่ย จะทำให้เรานะครับ damage แรงขึ้นด้วยหลังจากเราโจมตีครั้งถัดไปนะครับตอนออกมาจาก wind walk ซึ่งเก็บเป็น stack นะได้สูงสุด สิบ stack นะครับ stack ละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมลอง wind walk ให้ดูก่อน เห็นไหมว่ามันนับ stack เพิ่มขึ้นทีละเยอะๆอย่างนี้แล้วก็ถ้าผมออกจาก สิบสี่ เมตรนะ อันนี้ wind walk ผมหลุดเลยนะครับเมื่อกี้ wind walk มันยังไม่หมดนะแต่ว่าพอผมออกจาก สิบสี่ เมตรเนี่ย wind walk ผมหลุดไปเลยนะครับก็ตามนี้พูดง่ายๆคือกดแล้วล่ะเราเดินได้แค่แถวๆที่เรา wind walk นะครับถ้าเดินเกินมันจะหลุดนะต่อให้ระยะเวลาไม่หมดนะครับผมอ่ามันเวลามันอยู่ แปด วินะ อ่ามาดู damage ปกตินะครับปุ๊บสามร้อยแปดสิบนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู damage ตอน wind walk นะครับที่เพิ่มมานะครับผมผมจะเก็บ stack ให้เต็มเลยนะจะได้แรงแบบสุดขั้วนะครับ รี cooldown โอเค อ่านี่ผม wind walk แล้วเห็นไหมมี stack นับอยู่ถ้าตรงเนี้ยถึงสิบคือเต็มนะครับอ่าถึงสิบแล้ว ดูนะครับผม กลายเป็น สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เพิ่มขึ้นเกือบ สองร้อย เลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของ damage ulti ไฟนะครับ เยอะมากๆนะครับ อ่ะ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับของเซต Assassin ก็คือ Assassin Shoe นะครับผมก็คือรองเท้าเนาะ อ่ะ คิดสภาพรองเท้า Royal นะครับ มันเหมือนกันเป๊ะๆเลย เพียงแต่ว่ารองเท้า Assassin เนี่ยมันแค่ น้อยกว่านะครับ ระยะเวลาเป็นอมตะแค่ ศูนย์จุดแปด วิเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นรองเท้า Royal เนี่ยระยะเวลาที่เป็นอมตะเนี่ย จากที่ผมดูมันประมาณหนึ่งวิกว่าๆเลยนะ มันไม่มีเขียนแต่มันประมาณหนึ่งวิกว่าๆแต่ว่า Assassin เนี่ยมันลดเหลือแค่ ศูนย์จุดแปด วิ แต่หลังจากกิ้งแล้วเนี่ยมันจะได้ความเร็วด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะ อ่ะพูดง่ายๆก็คือแค่เป็นอมตะน้อยลงแต่ว่าแลกกับความเร็วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เขาซูมมาเหมือนเดิมนะครับ แค่ ศูนย์จุดแปด วิผมก็หลบได้ ปุ๊บ เห็นไหมเข้าเป็นศูนย์นะครับ แล้วผมก็วิ่งเร็วขึ้น อ่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือรองเท้า Assassin นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นเซต Spectre นะครับ ก็จะมี Spectre Hood Spectre Jacket แล้วก็ Spectre Shoe นะครับ มา มาเริ่มที่ Spectre Hood ก่อนเลย Spectre Hood เนี่ยความสามารถคือง่ายๆเลย กดแล้วนะครับ cooldown เสื้อจะหาย เนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะสเปคยังยังถ้าผมเสื้อผม cooldown อยู่เนี่ย ผมกด Spectre Hood เนี่ย cooldown เสื้อผมจะหาย เพราะฉะนั้นผมอธิบายเสื้อเลยแล้วกัน เพราะว่ามันแค่นี้จบแล้วแล้วเดี๋ยวผมกด Spectre Hood ให้ดู ต่อไปนะครับเป็น Spectre Jacket นะครับผม กดแล้วจะมีไฟออกมารอบๆนะครับทำ damage เป็น True Damage นะครับ True Damage คือไม่คิดค่าเกราะนะครับผมกับ player นะ ก็คือโดนเต็มๆเลยไม่คิดค่าเกราะนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นกับมอนเนี่ยจะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะครับผมประมาณนี้ก็ซึ่งมันแรงมากๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันจะลดเลือดตัวเองด้วยอย่างผมกดนะครับ เห็นไหมว่าเลือดผมลดด้วย แล้วถ้าผมใส่คนอื่น เนี่ยคนอื่นก็ลดด้วยแบบประมาณนี้นะครับผม นี่ อ่า แบบนี้เลยนะครับผม สามารถกดเปิดปิดได้นะ เมื่อกี้ skill มันยังไม่หมดนะ แต่ว่าผมกดปิดไปก่อนนะ เพื่อไม่ให้เลือดตัวเองลดเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมวก Spectre ตามที่เราคุยกันไว้นะครับ รี cooldown เสื้อผมกด cooldown เสื้อจะหายไปนะ ผมเห็นไหมผมกดเสื้อได้อีกรอบ แค่นี้ครับผม อ่ะ ต่อไปมาเป็นรองเท้า Spectre นะครับ รองเท้า Spectre เนี่ยคือกดแล้วเนี่ยเราจะ wind walk นะครับ แล้วก็ล่องหนเป็นระยะเวลา สิบหก วิ แล้วมันก็จะกิน mana เรื่อยๆนะครับ กิน mana สามเปอร์เซ็นต์ ของ max mana เต็มเรานะครับผม ประมาณนี้ อ่ะ คือล่องหนนะ แต่ว่ากิน mana เรื่อยๆ เห็นไหม mana ผมลดรัวเลย แล้วถ้าผมเดินไปถึงอ่าระยะเนี่ย สิบห้า เมตรนะครับผม หลังจากหลุดจาก wind walk เนี่ยผมจะตี player คนอื่นไม่ได้นะครับ เป็นเวลา สาม วิ หลังจากหลุดมาแล้วก็คือหลุดแล้วตีไม่ได้ทันทีนั่นแหละพูดง่ายๆ อ่ะเนี่ยผมหลุดแล้ว แต่ผมไม่สามารถตีได้นะครับ เห็นไหม อ่ะเนี่ยแล้วพอครบสามวิผมถึงค่อยตีได้นะครับ อ่ะหมดแล้วแค่นี้แหละรองเท้า Spectre ครับ ต่อไปนะครับเซตสุดท้ายของสายหนังแล้วนะครับ อ่ะมาเริ่มที่ หมวกนะครับผมก็จะมี Hunter Hood Hunter Jacket แล้วก็ Hunter Shoe นะครับผม Hunter Hood เนี่ยคือกดแล้วเราจะได้เกราะมากขึ้นนะครับ ก็คือถึกขึ้นนั่นแหละ แล้วก็สะท้อน damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมไม่ต้องลองเกราะให้ดูนะ เพราะว่าหลักๆคนเอามาเนี่ยไม่ได้เอามากดแล้วได้เกราะแต่เอามาเพื่อสะท้อน damage นะครับ อ่ะมาดูนะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงขนาดไหน ผมจะให้ เอ ไอ ซูมนะครับ ผมกด เห็นไหมว่า เอ ไอ ผมเนี่ยเลือดลดไปเกือบเท่าผมเลยนะ ก็คือนั่นแหละมันสะท้อนตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็น Hunter Jacket นะครับผม เข้าใจง่ายมาก กดแล้วตีเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา แปด วิ แล้วก็ damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะผมจะลองตีให้ดูนะ เนี่ย damage แค่ หกสิบเจ็ด นะครับผม เห็นไหม แล้วก็ตีช้ามากๆนะครับ ทีนี้ผมจะกดเสื้อนะครับ จะมีควันขาวๆขึ้นแล้วดูผมตีนะ เห็นไหม damage แรงขึ้นแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับ นี่ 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 อ่ะก็แค่นี้นะครับผม อันสุดท้ายละรองเท้านะครับผม อันนี้พวกนี้เข้าใจง่ายหมดเลย ก็คือกดแล้วเนี่ยเราวิ่งเร็วขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ในระหว่างที่เรากดเนี่ย อะไรก็ตามที่เป็น เอฟเฟกต์ crowd control เนี่ยจะดีขึ้นนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ crowd control ก็พวก stun กับ slow อะไรพวกเนี้ยครับผม จะจะมันจะดีขึ้นนะครับ อย่างเช่น skill เนี่ยผม stun สองจุดแปดสี่ นะครับผม อย่างนี้ นี่ประมาณนี้เห็นไหมอ่าเขาก็หาย stun แล้ว แต่ถ้าผมกดรองเท้าเนี่ย แล้วผมค่อยกด skill เนี่ย ก็คือมันจะ stun นานขึ้นนะครับ อะไรอะไรประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับผม ว่ามันนานขึ้นจริงหรือเปล่า มันนานขึ้นแหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นผลมาก เพราะว่า skill นี้ก็มันก็ stun แค่สองวิอยู่แล้ว อ่ะผมจะกดรองเท้านะ ปึ๊บ อาจจะสังเกตว่ามันนานขึ้นนะครับ แต่มันนานขึ้นนิดนึง เพราะว่าอันเนี้ยมัน stun น้อยอยู่แล้ว มันเลยแลไม่เห็นผลมากนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้จบแล้วเสื้อสายหนังทั้งหมดนะครับ หวังว่าคงจะ เข้าใจแล้วก็ละเอียดนะครับ เพราะว่าผมอธิบายละเอียดมากมั้ง ไปละ บ๊ายบาย ไปเจอกัน
Never to be seen again.